และก็มาถึงย่านของอร่อยสุดฮิตถนนเยาวราชกันแล้วล่ะค่ะ มาถึงที่นี่กันทั้งที เราจะพาไปชิมของอร่อยในย่านนี้กัน เริ่มจากร้านแรก ร้านซีฟู้ดสดๆ รับประกันความอร่อย ร้านต่อยแอนคิดซีฟู้ด ดูจากลูกค้าเข้าออกร้าน บอกได้คำเดียวว่าฮอตจริงๆ และเมนูที่มาถึงที่นี่แล้วพลาดไม่ได้ ก็คือปูผัดผงกะหรี่ ปูสดๆ บวกกับรสชาติที่กลมกล่อมลงตัวทำให้เมนูนี้กลายเป็นเมนูสุดฮิตที่ใครมาก็ต้องสั่ง พร้อมกับเมนูกุ้งเผาตัวโต ที่เจ้าของร้านบอกว่า กุ้งนั้นเผากันแทบไม่ทันเลยทีเดียว ก็ภายใน1วันต้องเผากุ้งมากกว่า 100 กิโลเลยล่ะค่ะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึงตี 2 ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาชิมกันนะคะ ต่อกันด้วยขนมปังแสนอร่อยที่มากี่ทีก็เห็นคิวเข้าแถวยาวเหยียด ขนมปังหน้าธนาคารออมสินร้านนี้เปิดมากว่า 40 ปี และมีเมนูให้เลือกสรรกว่า 9 ไส้ อร่อยไม่อร่อยก็ดูเอาเถอะค่ะคุณผู้ชม ก็ใน1วันเฮียแกบอกว่าขายได้เป็นพันๆชิ้นเลย เห็นแบบนี้อยากเข้าคิวสมัครเป็นลูกเจ้าของร้านซะจริงๆเลยค่ะ และปิดท้ายด้วยของดีที่เยาวราชเกาลัดคั่วหอมหวานที่ผ่านการคั่วอย่างใส่ใจ ที่ใครได้ชิมก็ต้องหลงรัก ถ้าไม่เชื่อลองแวะมาชิมดูกันนะคะ
ไปทานย่านเยาวราชกันมาแล้วนะคะนึกถึงอาหารจีนๆของทานเล่นแบบจีนๆจะพาเตชินไปทานเขาชื่อว่าขนมจุ๋ยกล้วย
ครับผม จุ๋ยกล้วย
ใช่เป็นขนมเป็นแป้งแล้วก็มีไส้ยัดไส้เป็นขนมเก่าแก่โบราณที่อยู่แถวนี้เหมือนกัน
โอเคครับ
ไปเลยไหมคะ
ลองไปชิมดูครับผมไม่เคยกินมาก่อนเลย
I wait for an hour or so at the carousel. I have a cigarette to pass the time, 'cause
ถึงแล้วค่ะถัดจากเซงเซมอีมา2คูหาก็ถึงร้าน
ครับ
จุ๋ยกล้วย
it's hell.
โอ้
เป็นแป้งอะไรอะคะเจ๊คิมอันนี้
แป้งมัน
แป้งมัน อ๋อใช่นี่คือที่เอิงคิดไว้ตั้งแต่แรกคือมันเป็นแป้งแล้วก็มีไส้เอามาราดหยอดตรงข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวกล้วยใช้โป๊ะ
ใช้โป๊ผัดหอมผัด เห็ดหอมใช่ไหมคะแล้วก็จะมีน้ำหวานๆราดอีกทีนะคะ
น้ำมันหน่อยนึง
จ้ะ
ไอ้ข้างในนั่นคืออะไรอ่ะ
ฮะใช้โป้เลย
อ๋อใช่โป
ใช้โป๊
อร่อยนะเดี๋ยว
กับเห็ดหอม แป้งเจ๊คิมก็ทำเองเหรอคะ
ค่ะพี่สาวก็ทำเอง
อ๋อ ใหม่สดทุกวัน
หอมละกลิ่นมาละ กลิ่นมาละนี่คือกลิ่นนิ้วเจ๊คิมเอง <laughs>
ไม่ใช่ค่ะกินเห็ดหอมผัดไชโป๊
ไม่ใช่นะ <laughs> หลักสูตรนี่คือตกทอดตั้งแต่บรรพบุรุษป่ะครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ราด
ซอสหวาน
เอาผม
เพราะมันยังร้อนอยู่
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs>
ผมขอชิมก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆครับ เจ๊คิมพูดมาข้างหลังว่าร้อนมาก ไม่เป็นไร ลองดูครับ
ไม่เป็นไรเราให้เตชิมก่อน เตบอกว่าร้อนมากค่ะ เราชิมทีหลัง ก็ยังร้อนอยู่
ร้อน
อร่อยแป้งนุ่มมากอ่ะเจ๊คิมเอาติดเค็มๆหน่อยเนาะ
เค็มๆแต่ผมว่าหอมไหมเนี่ยหอมเห็ด
แล้วก็แป้งมันจะนุ่มมาก
หอมด้วยช่วยครับ
เจ๊คิมค่ะร้านเปิดกี่โมงคะเจ๊คิมเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าเลยเหรอคะปิดกี่โมงคะเจ๊คิม 3 ทุ่มครึ่งก็ปิดแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดอยากทานต้องรีบมาทาน
ผมได้ความรู้อีกหนึ่งความรู้ครับ
ค่ะ
จืดกล้วยที่เป็นขนมฮิตในช่วงกินเจเลยครับมันจะเค็มใช้โป๊ะแล้วมันก็แป้งมันจืดๆอ่ะพอทุกอย่างมันลงตัวมันก็อร่อยอ่ะ
เป็นไงคะ
อิ่มมากครับ
อิ่มมาก
อ่ะโอเคผมมีหนึ่งสถานที่นะฮะที่อยากจะแนะนำครับ
มีอีกเหรอคะ
นี่เขาเรียกว่าแถวถิ่นผมเลยทีเดียว นั่นก็คือแถวโชคชัย4ครับ
โชคชัยสี่มีอะไรเด็ดคะ
เคปป้าเฉื่อย
เครปป้าเฉื่อยได้เขาต้องไปเอาบัตรคิวตั้งแต่บ่าย
เคยได้ยินไหม
3 โมง
เรายืนรอกันครับมันเพื่อความคุ้มค่าในการมาถึง
เคยไปทานยังคะเครปป้าเฉื่อย
เคยครับอร่อยมากครับ
รอตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงถึงได้กิน
ก็รอไปเรื่อยๆครับรอกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันครับ
ก็เรียกว่ารอแล้วกลับไปนอนตื่นเนื้อแล้วกลับมาก็ถึงได้กิน
<laughs> ก็อะไรประมาณอย่างนั้น
มาถึงตลาดสุดฮิตของคนย่านลาดพร้าวกันแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือตลาดโชคชัยสี่ตลาดที่เต็มไปด้วยเหล่านักชิมคนชอบกินของอร่อย มาที่นี่บอกได้คำเดียวว่าละลานตาสุดๆละค่ะ แม้ก็เลยมีของอร่อยเพียบขนาดนี้ ทั้งของคาวของหวานของทานเล่น แต่ถ้าพูดถึงไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ต้องร้านนี้เลยค่ะ ร้านเครปป้าเฉื่อย ร้านที่ต้องใช้ความอดทนในการรอคอยรอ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 จนหมดเรื่องคุยกับเพื่อนกันเลยทีเดียวก็ยังไม่ถึงคิวสักที ก็ด้วยความละเมียดละไมของป้าทำให้กว่าจะได้เครปมาแต่ละชิ้นนั้น รอจนหายอยากกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ต่อชิ้นป้าก็ใช้เวลาเฉลี่ยแล้วเนี่ย 30 นาทีต่อชิ้น เรียกว่าถ้าคุณมาถึงตอน1 ทุ่มคุณอาจจะต้องรอถึงตี 4ตี 5เลยทีเดียว แต่รับรองว่าคุ้มสมกับการรอคอยจริง ๆ ค่ะ ใครแวะผ่านมาแถวลาดพร้าวก็แวะเวียนมาชิมอาหารที่ตลาดโชคชัย 4ได้นะคะ
ก็เฉยๆจริง ๆนะคะ
เฉยมากครับ
ถ้าให้ไปกินเองไปอีกไหมคะเนี่ย
ไปครับ
ไปคือเพื่อของกินเราจะไปนะคะ
<laughs> เพราะมันอร่อยจริงๆใช่ครับ
แล้วเป็นไงคะวันนี้ได้ออกมาทานกับพี่เอิง
วันนี้นะครับก็สนุกสนานครับขอบคุณพี่เอิงมากจริงๆนะครับที่ชวนผมมานะฮะจริงๆถึงแม้จะเป็นช่วงไดเอทนะครับแต่ว่าทุกร้านเนี่ยเป็นร้านที่อร่อยมากๆโดยเฉพาะร้านที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นร้านผลไม้ดองเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเคยกินแต่ผลไม้ดองตามร้านผลไม้ทั่วไปแต่ว่าร้านนี้นะฮะมีกรรมวิธีในการทำที่ค่อนข้างแบบว่ามายาวนานแล้วก็ใช้ของที่ค่อนข้างคุณภาพ
ไม่เป็นไรค่ะ และสะอาดด้วยเนาะ
สะอาดด้วยแล้วไอเฮียเข้าใจดีด้วยอยากกินอะไรอ่ะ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 
เฮียแจกหมดเลย
แจกหมดเลยเฮียให้
มีอะไรบ้างเฮียให้ชิม
เฮียให้
ไม่ซื้อไม่เป็นไรโอ้ชอบเหมือนกันนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเตมากๆนะคะ ที่มาทานอาหารเป็นเพื่อนเพียงวันนี้ขอบคุณค่ะไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
อินดิ